ฝนไม่ตกฝนแล้งเนี่ยขาดช่วงไปเนี่ยแล้วผลผลิตมันไม่ทันรายได้จากตรงอื่นไม่ทันเราก็กู้ยืมในวงญาติแต่เราก็ต้องใช้โฉนดค้ำอะไรประมาณนี้ให้ดอกเขาไปเรื่อยๆก็ไม่มีปัญหาเรามีต้นเราก็คืนที่แรกเราก็คืนได้ต้นตอนหลังพอมันมากๆเข้าเราก็ส่งได้แค่ดอก
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยและมาสัมผัสวิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับก็ทำให้ได้ทราบถึงความทุกข์ใจอย่างหนักนั่นก็คือเรื่องของหนี้นอกระบบนั่นเองนะครับ
จากปัญหาดังกล่าว รัฐบาลจึงมีนโยบายให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาหนี้ของเกษตรกร โดยให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการสำรวจข้อมูลหนี้สินของเกษตรกร ใครเป็นหนี้ให้มาขึ้นทะเบียนทั้งหนี้ในระบบและนอกระบบ
ผู้ใหญ่บ้านนี่คือจะมาพูดคุยว่าถ้าเป็นหนี้นอกระบบดอกเบี้ยแพงอะไรเนี่ยให้ไปทางเกษตรไปทางอำเภอค่ะ
ปัจจุบันมีเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนกว่า 1,600,000 ราย เป็นหนี้สินที่เดือดร้อนเร่งด่วนคือกำลังจะถูกยึดที่ดินทำกินกว่า 140,000 ราย กระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามแนวทางประชารัฐ โดยให้ผู้แทนเกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อนำข้อมูลเกษตรกรผู้ประสบปัญหาหนี้นอกระบบ และพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการเจรจาไกล่เกลี่ย ส่งให้อำเภอ รวมทั้งให้เกษตรกรสามารถยื่นเรื่องได้ ณ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งด้วยตนเอง ซึ่งนายอำเภอจะมีการแต่งตั้งคณะทำงานดำเนินการตรวจสอบข้อมูล คัดกรองหนี้นอกระบบ จัดลำดับความเร่งด่วนของสภาพหนี้ จากนั้นจะมีการแจ้งเจ้าหนี้และลูกหนี้เข้าดำเนินการไกล่เกลี่ย ปัจจุบันมีเกษตรกรที่เป็นหนี้นอกระบบที่ยังไม่มีการฟ้องคดีมายื่นคำร้อง 85,000 ราย ในอำเภอได้เปิดเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้แล้วกว่า 82,000 ราย สามารถไกล่เกลี่ยสำเร็จ 52,000 ราย มูลหนี้ 9,467 ล้านบาท มีการปลดเปลื้องหนี้สินให้แก่เกษตรกรไปแล้ว 2,146 ราย มูลหนี้กว่า 279 ล้านบาท และกลไกของกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่ยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน ในส่วนของหนี้สินเกษตรกรทั้งหมดที่มีการขึ้นทะเบียน ได้จัดส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป
เราได้โครงการนี้คือช่วยชีวิตเราเลยเพราะเราไม่ต้องการที่จะเสียที่ไป
ขอบคุณทุกๆหน่วยงานเลยที่ช่วยเหลือผมมาเนี่ยมันเรียกว่าปลดทุกข์แล้วล่ะ
เรามุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านตามนโยบายของพณท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็พณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับผม
วันนี้เราได้เห็นความพยายามจากทางรัฐบาลนะครับในการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยของเราครับซึ่งวันนี้รอยยิ้มเป็นการสะท้อนถึงความสุขอย่างแท้จริงของพี่น้องเกษตรกรบ้านเรานั่นเองนะครับ
กระทรวงมหาดไทยมุ่งมั่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขพร้อมเคียงข้างพี่น้องคนไทย